ซึ่งมีอาจารย์ตามตารางอีกท่านหนึ่งมีไหม มีชื่ออาจารย์ปฏิภาณไหมพวกเราจำได้ไหม ไม่แน่ใจไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมีผมนะครับเป็นผู้สอนหลักนะครับร่วมกับอาจารย์ปฏิภาณอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่ง เราก็จะมีอาจารย์ อีกท่านหนึ่งมีใครกดบันทึกด้วย นะเอา นะครับ มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นอาจารย์กึ่งพิเศษแล้วกันนะครับชื่ออาจารย์ทัพทิม นะครับเป็นอาจารย์ผู้หญิงนะครับแต่ท่านยังไม่ได้มาทำงานกับเราอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าก็ใกล้แล้วซึ่งอาจารย์ก็จะให้ท่านมาเหมือนกับมา เป็น ฝึกงานไปด้วยในตัวแต่ท่านมาหลายปีละท่านมาได้ประมาณ2ปีแล้วนะครับก็จะมาช่วยอาจารย์อีกคนหนึ่งเดี๋ยวคงได้เจอหน้าเจอตากันนะครับ วิชานี้นะครับก็ เนื่องจากว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็คณะวิศวะของเราเนี่ยอนุญาตให้ นิสิตนะครับที่ ต้องบอกว่า ฉีดวัคซีนแล้ว พวกเราฉีดกันครบ2เข็มหรือยัง <laughs> ไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
กำลังเข้าไปฉีดครับ
ก็อนุญาตให้เข้ามาเรียน นะครับวิชาเฉพาะวิชาปฏิบัติ นะครับเฉพาะวิชาปฏิบัติซึ่งนะครับเงื่อนไขหลักเลยก็คือว่า ก็ไม่ให้เข้ามาเต็ม คลาสนะครับ พอไม่เข้ามาเต็มคลาสแล้วก็หมายความว่าอะไรเราก็เข้ามาได้ทีละประมาณไม่เกิน20คน โดยที่ตั้งเกณฑ์กลมๆไว้นะครับ 15-20 คนโดยผ่านกระบวนการการคัดกรองต่างๆยกตัวอย่างเช่น ต้องมีการอะไรนะครับ ถ้าใครได้เข้ามาในมอแล้ววิชาอื่นอาจารย์ยังไม่รู้นะครับต้องมีการสแกน QR code ว่าคุณเป็นนิสิตที่เข้ามาเรียนวิชานี้จริงๆนะครับซึ่ง QR code นั้นน่าจะอยู่ที่ตั้งแต่นู่นเลยมั้งรปภ.ทางเข้าไม่แน่ใจ นะครับไม่แน่ใจอันนี้ต้องฝากพวกเราไปศึกษาด้วย นะครับ อันนั้นคือด่านแรกนะครับพอด่านที่2จะเข้ามาห้องเรียนก็จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับก็มีการสแกนอุณหภูมินะครับ แล้วก็ ล้าง มือด้วยเจลแอลกอฮอล์โดยเฉพาะอาจารย์ลืมบอกไปว่าตึกเรียนของเราเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ คณะวิศวกรรมศาสตร์อาคาร18ชั้น1นะครับชั้น1ก็ จะบอกว่าไงดีอยู่ตรงโซนที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะด้านหลังนะครับที่มันมีอยู่4ชั้นนะครับไม่ใช่โซนตึกใหญ่ตึกสูงนะครับ หาไม่ยากหาไม่ยาก นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันที่นี่นะครับที่ อาคาร18ชั้น1นะครับอาคารห้องปฏิบัติการชลศาสตร์ นะครับคงอาทิตย์หน้าแหละคงได้เจอกัน หวังว่านะครับหวังว่า นะครับถ้าไม่มีเคสพิเศษอะไรเกิดขึ้นมาอีก นะครับติดเชื้อกัน นะกระจายกระเจิงกันไปอีกนะครับปิดมหาลัยอีกเนี่ยครับก็ ไม่อยากจะให้เกิดเนาะพวกเรา คิดถึงเพื่อนๆกันแล้วหรือยังครับ นะ <laughs> นะครับ อยู่บ้านแม่พ่อแม่เบื่อหน้าแล้วมั้งใช่ไหม หรือบางคนก็อาจจะมาที่ขอนแก่นแล้วก็ได้นะครับคราวนี้ประเด็นก็คือว่านะครับเนื่องจากว่าห้องเรานี่มีประมาณ30คนนะครับคลาสเรามีประมาณ30คนอาจารย์ก็จะมีการจัดกลุ่มนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับจัด2อาจารย์จะแยกออกเป็น2กลุ่ม นะครับแยกออกเป็น2กลุ่มง่ายๆเลย นะครับ กลุ่มละ15คน นะครับกลุ่มละ15คน แต่ตอนนี้นะครับก็เรียนพวกเราตรงๆเลยว่าอาจารย์ยังไม่ได้จัดว่า15คนเนี่ยนะครับสมมติว่าเริ่มเรียนสัปดาห์หน้า เข้ามาเลย นะเข้ามา15คนวันศุกร์ตอนเช้า9โมงปุ๊บ ทำอะไรได้บ้าง นะครับ ทำอะไรได้บ้าง แน่นอนมันมีเวลาให้เรา3ชั่วโมง นะครับบางแลบที่อาจารย์คิดไว้นะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง บางแลบใช้เวลา1ชั่วโมงอย่างเงี้ย บางแลบใช้เวลา2ชั่วโมงถึง3ก็มี บางแลบ ทำผิดก็มีแล้วก็ต้องทำใหม่อย่างนี้เป็นต้น นะครับสิ่งที่อาจารย์อยากจะสื่อพวกเราก็คือว่า ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาให้คุ้ม หมายความว่าอะไรครับบางแลบที่อาจารย์บอกว่าใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ย เฮ้ยคุณต้องหาแลบอื่นทำอีกเพราะว่าอะไรครับเราเข้ามาแค่15คน นะครับ15คนนี้ก็คือได้แค่2กลุ่มหรือ3กลุ่มอาจารย์อาจจะจัด3กลุ่มก็ได้นะกลุ่มละ 5-6 คนอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาเลยเพราะงั้น1กลุ่มอาจจะได้ทำ2แลบ ในเวลา3ชั่วโมงเนี่ยนึกออกไหม มันจะได้เข้ามาแล้วคุณจะได้คุ้มเลยเนี่ยอาจารย์ต้องจัดให้พวกเราก่อน นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวอาจารย์มา หญิง เดี๋ยวไปรับแขกหน่อยเชิญท่านเข้าไปนั่งพักก่อน โอเค โทษทีพอดีตอนบ่ายอาจารย์มี MOU อีกเดี๋ยวพอดีเริ่มมีคนเริ่มทยอยมาแล้ว <laughs> นะครับ เนาะก็อันเนี้ยเดี๋ยวอาจารย์จะรีบจัดภายในไม่เกินเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็จะรู้ว่าเราอ่ะอยู่กลุ่มไหนเราต้องเข้ามาทำแลบอะไร ซึ่งจะสอดคล้องกันกับที่อาจารย์วันนี้อาจารย์จะให้คู่มือแลบพวกเราไป เป็นไฟล์ PDF นะครับพวกเราก็ไปปริ้น อ่านเล่นขำๆกันไป ก็ไม่ขำแล้วครับอ่านจริงนั่นแหละ เนาะแล้วก็วันศุกร์หน้าก็ กลุ่มหนึ่ง ประกอบด้วยใครครับนายกขคงก็เข้ามาเลยกลุ่ม2กลุ่ม3เข้ามาเลย ต้องทำกี่แลบ อาจจะ1แลบก็ได้นะเพราะว่าใช้เวลานานอย่างเงี้ยครับทั้ง3ชั่วโมงเนี่ยเป๊ะเลย นะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ทำ2แลบปึ๊บเลยเสร็จเนี่ยครับ อาจารย์ก็คาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็สัปดาห์ถัดไปนู้น ก็มีกลุ่ม อีกวนกันเข้ามาอีก3กลุ่มที่เหลือยกตัวอย่างเช่นวนเข้ามาปึ๊บ ไอ้กลุ่มนี้ก็พัก เนี่ยเป็นต้น นะครับ เพราะว่าแลบของอาจารย์เนี่ยมีประมาณ8แลบนะครับมี8แลบ ก็คิดว่า ถ้าจัดแบบนี้ผมมองว่ายังไงมันเสร็จก่อนอยู่แล้วเพราะว่าแลบเรามีแค่8นะครับแต่เดี๋ยวอาจารย์ จะลองจัดเวลาดูก่อนว่ามันจะทำได้จริงไหม พอเข้าใจเนาะเนี่ยนะครับก็คือ1วันนะครับอาจารย์จะพยายามออกแบบให้บางกลุ่มทำได้มากกว่า1แลบ แต่บางแลบบางกลุ่มนี่ทำได้แค่แลบเดียวเพราะว่ามันใช้เวลานาน นะครับ หรืออีกเรื่องหนึ่งอันนี้ขออนุญาตให้พวกเราแชร์อาจารย์หน่อยตอนบ่ายพวกเรามีเรียนอะไรไหม ใครก็ได้ตอบผมที ห้อง 3R เป็นหลักนะครับ ตามตาราง
ของผมลงอังกฤษครับอาจารย์
มีคนอื่นอะไรไหมครับ เสียงมันค่อยเนาะเดี๋ยวอาจารย์แมวหูฟังแป๊บนึงอาจารย์ได้ยินเสียงพวกเราค่อยมากเลย โอเค ถ้างั้น ไม่เป็นไรผมไม่คิดถึง ครับ ได้ยินเสียงอาจารย์ไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
โอเคผมได้ยินเสียงพวกเราชัดขึ้นเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์อะไรเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้างั้นตอนบ่ายอาจารย์คงไม่ต้องไป เครียดกับมัน คิดต่อนะครับ เอาช่วงเช้าเนี่ย
เสียงค่อยมากครับอาจารย์
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง อาจารย์ได้ยินเสียงพวกเราเลย
อาจารย์ครับไม่ได้ยินครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
ฮัลโหล โอเคได้ยินยังครับ
ได้ยินแล้วครับ
ตอนนี้ได้ยินไหมทดสอบอีกทีได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ยินครับ
โอเคนะครับผม ชัดขึ้น ก็ไม่เป็นไรนะครับอาจารย์ขอเป็นช่วงเช้าอย่างเดียวแล้วกันนะครับเดี๋ยวยกเว้นว่า มีบางกลุ่มหรืออะไรที่ พิเศษแล้วกันเนาะอยากทำต่อไม่มีเรียนครับอาจารย์ก็แจ้งมาก็ได้ก็สามารถ ก็เรียกว่าใช้เวลาที่เข้ามาในมอ ทำงานต่ออะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นเคสเคสไปแต่ว่าในเบื้องต้นอาจารย์จะขอยึด ในช่วงเวลาปกติ9 โมงถึงเที่ยง จัดกลุ่มให้พวกเราก่อนอย่างนี้เนาะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวกลุ่มพวกเราก็จะเห็นนะครับในการเข้ามาทำงานนะครับในการเข้ามาทำงานอาจารย์ขอให้พวกเรา ใส่ ชุดให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับ ง่ายๆก็คือชุดเสื้อช็อปสีน้ำตาลเรานี่แหละ นะครับกางเกงขอให้เป็นกางเกง สีเข้มนะครับอาจารย์ไม่อยากให้พวกเราใส่เป็นบลูยีนมานะครับไม่ใช่บลูฟ้าๆเนี่ย บางคนขาดน่องขาดเข่าอะไรมาเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ได้ไม่อนุญาตนะครับแต่จะให้กลับไปเปลี่ยน ง่ายๆเลยนะครับให้กลับไปเปลี่ยน นะครับรองเท้าก็ควรเป็นรองเท้า สีเข้มนะครับนี่ก็อาจารย์ค่อนข้างสตริกเรื่องการแต่งกายนิดนึงพอดีว่ามัน ตึกเรามันคนไปมาเยอะนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราใส่เสื้อผ้าที่เรียบร้อยนะครับแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่โอเคก็จะให้กลับไปเปลี่ยนนะครับเป็นหลัก แต่เพื่อไม่ให้เสียเวลาพวกเราก็ใส่มาให้มันถูกต้องซะ นะครับ แล้วก็กฎอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจารย์ไม่อนุญาตให้เอาอาหารเข้ามารับประทานในห้อง นะครับไม่ใช่ ข้าวเช้ายังไม่กินหมูปิ้งมาเลยอย่างเงี้ยนะครับข้าวเหนียวมา ผมจะขอกินด้วยนะครับ นะครับ จริงๆไม่มีอะไรครับเมื่อก่อนก็ไม่ได้ว่าหรอกนะครับสมัยนานมาแล้วอดีตแต่ว่ามากินในห้องแล้วมันดูไม่เรียบร้อยหนึ่งนะสองคือคุณพี่ๆคุณอ่ะสมัยนู้นอ่ะนะครับเขาไม่เก็บขยะกัน นะครับ ลูกชิ้นปิ้งเนี่ยเหลือไว้ให้อาจารย์ประจำเลยหลังจากเลิกคลาสนะครับอาจารย์ก็ไปแอบกินเป็นบางครั้งนะครับ เนาะอันนี้ก็เลยไม่อนุญาตให้ เอาอาหารเข้ามานะครับ น้ำอะไรพวกนี้ได้อยู่น้ำดื่มไม่เป็นไรได้อยู่ ครับ แล้วก็ จริงๆเดี๋ยวพวกเราต้องเห็นพื้นที่ทำงานนั่นแหละพวกเราถึงจะจินตนาการออกเนื่องจากห้องเรามันเป็นแลบเปิดนะครับแล้วก็มีทั้งอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่ใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ใช้ไฟฟ้าอาจารย์ไม่ห่วงแต่ไอ้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องเสียบปลั๊กแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีปั่นน้ำเพราะงั้น น้ำกับไฟเนี่ย มันชอบอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เนาะเนี่ยมันก็เลยมีความเสี่ยง นะครับเพราะว่าการเสียบปลั๊กแล้วเราใช้แลบที่เป็นน้ำเนี่ยนะครับเพราะงั้น บางช่วงเวลาหรือบาง จังหวะเนี่ยพวกเราต้องเขาเรียกว่าอะไรครับป้องกันให้ดีไม่ให้มันน้ำเนี่ยไปโดนปลั๊กไฟนะครับ เพราะบางอุปกรณ์ต้องใช้ปั๊มน้ำดูดน้ำวนขึ้นมาในเครื่องมืออย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็มีเครื่องใหญ่ๆเครื่องรางยาวไม่รู้พวกเราเคยเห็นหรือเปล่าเข้ามาเคยดูยัง เดี๋ยวคงได้เห็นนะครับเดี๋ยวคงได้เห็น เนาะ ย้อนกลับมาที่เงื่อนไขแรกนะครับก็คืออาจารย์จะให้พวกเราเข้ามาประมาณสัก ไม่เกิน10กว่าคนนะครับก็คือ3กลุ่มโดยประมาณนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้อีกทีหนึ่งว่า เข้ามายังไงแบบไหน นะครับวันไหนเข้ามาตอนนี้ทุกคนมาอยู่ที่ขอนแก่นเป็นส่วนใหญ่แล้วใช่ไหม ถามข้อมูลเฉยๆ ใครมาอยู่ขอนแก่นแล้วยกมือให้อาจารย์ดูหน่อยครับผม ยกมือในอันนั้นก็ได้ยกมือใน ตอบมาตอบใน ครับ ก็ ส่วนใหญ่เนาะโอเคเพราะฉะนั้นคงไม่มีปัญหานะครับยังไงคือวันศุกร์คุณต้องถ้าเป็นตารางที่คุณมี นะครับมีการเข้ามาเรียนเนี่ยยังไงคุณก็ต้องมาถ้าไม่มาก็ง่ายๆเลยอาจารย์ก็เช็คขาด <laughs> นะครับพอขาดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ แลบนี้คุณจะไม่มีคะแนนเลยอาจารย์จะไม่ให้มารีแลบ ขี้เกียจมาเฝ้า ตรงไปตรงมานะครับ พอคุณขาดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมอาจารย์ครับผมไม่สบายผมป่วยแฟนเป็นไข้ นะครับไปหาหมออะไรก็ไปก็ไปครับแต่ว่าไม่ต้องมาขอทำเพิ่ม ไม่อนุญาตให้ทำเพิ่มแลบนั้นก็ขาดไปก็ศูนย์ไป นะครับ เนื่องจากว่าวิชาแลบเราไม่มีสอบเนาะเพราะงั้นคะแนนหลักก็มาจากการเข้าแลบอย่างเดียวเท่านั้นล้วนๆแล้วก็จิตพิสัยด้วยก็คือเช็คชื่อเช็คอะไรนะครับใครดื้อใครมึนอะไรก็ มีบวกลบอะไรก็ว่าไปใครเป็นจิตอาสาใครก็ให้คะแนนไป นะครับอันนี้ก็ว่ากัน นะ คุยกันออนไลน์บางทีมันด้วยเนื่องด้วยเป็นวิชาปฏิบัตินะครับก็คง ต้องมาเห็นเครื่องไม้เครื่องมือหน้างานนะครับอาจารย์ก็เล่าให้พวกเราฟังว่า รุ่นที่แล้ว ของปี เทอม 1/64 อาจารย์ ไม่ได้ให้เข้ามาเลยและก็ไม่ได้สอนออนไลน์ด้วยนะครับไม่ได้ให้แลบออนไลน์อาจารย์ขอให้ เป็นไอไว้นะครับก็ข้ามเทอมมาถึงเทอมนี้นะครับเพราะว่า ประเมินแล้วนะครับว่าจะเป็นแลบแบบออนไลน์นี่คงไม่ work นะครับ หนึ่งก็คือเสียดาย เครื่องไม้เครื่องมือเนาะเครื่องหนึ่งตั้งหลายแสนบาทนะครับแล้วพวกเรามันต้องจับเครื่องมือนะครับมันต้องฝึกปรับฝึกหมุนอะไรหลายๆอย่าง นะครับแลบออนไลน์พวกเราได้แค่กดเครื่องคิดเลข กดคำนวณใน Excel เท่านั้นซึ่งก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของอาจารย์นะครับเพราะงั้นก็แอบดีใจอยู่ว่าเทอมนี้มันเขาอนุญาตให้เข้ามาแล้วนะครับ เพราะงั้นพวกเราจะได้ ทำงานได้จริงๆนะครับ ก็แน่นอนการฝึกทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับ การแก้ปัญหาอะไรต่างๆก็ มันจำเป็นในการทำงานโดยเฉพาะงานวิศวกรของพวกเราด้วย โอเคไหม อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราต้องไปฉีดวัคซีนนะครับไปฉีดวัคซีนซะถ้ามีโอกาสซึ่งอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าพวกเราฉีด กี่เข็มกี่บูธแล้วอะไรพวกนี้ยังไม่รู้นะครับหรือบางคนก็อาจจะยังไม่ฉีดอันนี้ก็อาจารย์ก็ไม่รู้ นะครับแต่ด้วยความชอบความกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ผมไม่รู้แต่ เพื่อส่วนรวมนะครับก็อาจารย์ก็อยากจะให้พวกเรามองในภาพรวมนะไม่ใช่เห็นแก่ตัวบอกโอ้ยผม บ่ฉีดหรอกผม เกลียดลุงตู่สมมติ ผมไม่ฉีดหรอก แหมแต่ เกิดเคสพิเศษติดขึ้นมาเงี้ยครับ
อาจารย์ครับไมค์เริ่มไม่ได้ยินแล้วครับ
เอาเหรอ อันนี้ได้ยินยังครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ได้ยินเบาๆครับอาจารย์
ได้ยิน
เอ้าอะไรวะตะกี้แต่ได้ยินชัดอยู่ ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
เบากว่าเดิมอีกครับอาจารย์
ไม่ ผมว่าสู้นี้ไม่ได้วะ ไอ้อย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ต้องใช้หูฟัง อ่ะ โอเคไหมครับชัดไหมชัดไหม <coughs> ชัดไหมครับชัดไหม
ชัดครับ
โอเคนะครับก็
ชัดเจน
อยากจะฝากด้วยนะครับว่า ก็ควรจะต้องฉีดเพื่อส่วนรวมนะครับมองในภาพส่วนรวม ว่าเราก็ไม่เสี่ยงแหละนะครับทั้งที่เราอาจจะไม่ติดก็ได้นะครับ ครับก็อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าพวกเรามาจากไหนไปยังไงพวกเราก็ไม่รู้ว่าอาจารย์มาจากไหนเหมือนกัน <laughs> นะครับแต่อย่างน้อยผมก็บอกพวกเราได้ว่าอาจารย์ฉีดได้3เข็มแล้วเด้อนี่นะครับบูสเข็ม3เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้สบายใจได้ว่าโดนน้ำลายอาจารย์บ้างก็คงไม่เป็นไร นะ <laughs> นะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับแล้วก็การเข้ามาเรียนก็ให้พวกเราสวมแมส ให้เรียบร้อยนะครับปิดแมสปิดอะไรเรียบร้อย นะครับเข้ามาเรียน ก็เดี๋ยว อาจารย์จะพวกเราเคยใช้ Microsoft Teams กันแล้วใช่ไหมครับ เคยใช้ไหม
เคยแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวในส่วนนี้นะครับอาจารย์จะแชร์ เขาเรียกว่าอะไรดี <coughs> เป็นไฟล์เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอาจารย์สร้างโฟลเดอร์แล้วก็จะอัปโหลด ไฟล์ลงไปให้นะครับ เดี๋ยวจะได้โชว์เลย สักครู่นะครับอาจารย์กำลังอัปโหลด ไฟล์ ของคู่มือให้นะครับคู่มือวิชานี้ให้ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ share screen แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคพวกเราเห็นนะครับ อันนี้อาจารย์อัพลงไปในห้อง ที่มีเมนูไฟล์เนี่ยครับแล้วก็ เดี๋ยวนะมันอยู่ในไหนเอ่ยเดี๋ยวนะครับ Document General นะครับแล้วก็มี Class Material อันนี้ก็คือคู่มือนะครับวิชาวิศวะปฏิบัติการชลศาสตร์ทั้ง8 lab ของอาจารย์นะครับก็แต่ว่ามันยังไม่ครบนะครับคือมีพวกเราทำ8 lab จริงแต่ว่า อันนี้อาจารย์ยังขาดอีก2 lab เดี๋ยวจะเติมให้ทีหลัง นะครับแต่ว่าพวกเราเอาไปเผื่อได้เลยไปอ่านเพิ่มได้ นะครับสามารถใช้คู่มือนี้ก็เดี๋ยวพวกเราก็ไปปริ้นออกมาเองแล้วกันนะครับหรือใครจะไปเข้าเล่มเข้าอะไรก็เอาตามสะดวก นะครับแต่ตอนที่ส่งรายงานเนี่ยพวกเราจะต้อง เรียกว่าอะไรครับถ่ายเอกสารพวกนี้แยกออกมาอีกต่างหากแล้วก็ส่งอาจารย์อีกนะครับจะไม่ใช่แบบ เอาตัดออกมาแล้วก็มาส่งนี้ไม่ใช่ก็ต้องทำเป็นเล่มรายงานซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะบอก format การเขียนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ในเบื้องต้นพวกเราเอาเอกสาร ไปก่อนนะครับในเบรกแรกแล้วเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งผมลืมบอกเลยนะครับ อาจารย์จะมีGoogle Link ให้นะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่รุ่นพี่เขาทำคลิปในการ ทำแลบที่คุณจะทำนี่แหละพวกเราก็สามารถไปกดดูได้ว่าแลบนี้ทำไงทำไง เป็นตัวอย่างอีกทางหนึ่ง แต่ไม่กังวลนะครับไม่กังวลว่าอาจารย์เองเนี่ยผมเองเนี่ยผมก็จะอยู่กับพวกเราอยู่แล้วตอนที่พวกเราทำแลบ โอเคไหม รอด่าว่าทำผิด นะครับ <laughs> รอด่าว่าเอานี่ผิดใช่ไหม หรือไม่รอด่าก็ได้นะครับรู้ว่าทำผิดก็ทำให้เสร็จก่อนแล้วก็บอกว่าผิดแล้วก็ทำใหม่ นะครับ <laughs> นะครับเพราะงั้นพวกเราต้องทำให้แม่นยำทำให้ถูกนะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่พวกเราต้อง พึง <coughs> ปฏิบัติเนาะ โอเคก็ ประมาณนี้โอเคมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ9 โมงนะครับผมค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องเวลา นะครับ ถ้า เพิ่มเติมก็ได้ถ้าใครมาสาย15 นาทีนะครับอาจารย์ก็จะอาจจะไม่ได้ ให้เข้าห้องอยู่แต่ว่าต้องมีเล่นสนุกอะไรบางอย่างกันหน่อยสควิดเกมกันสักหน่อย นะครับนะ อันนี้
สควิดเกมเพิ่นว่า
จะเอา คลิปเก่าๆให้พวกเราดูว่ารุ่นพี่เราโดนอะไรนะครับ <laughs> นะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว ก็วันนี้อาจารย์ยังไม่ได้เช็คชื่ออะไรนะครับก็เดี๋ยวฝากบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยว่าที่ยังไม่ได้เข้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับว่าอาจารย์ชี้แจงนี้แล้วแล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปให้ในห้องแล้วนะครับก็ให้ไปโหลดเอาแล้วก็ไปเตรียมที่จะถือเข้ามาในสัปดาห์หน้า ก็ปริ้นเป็นเล่มมาก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่คิดอะไรมากปริ้นเป็นเล่มออกมาก่อนเข้าเล่มมาก่อนแล้วก็ถือเป็นเล่มมาเพราะว่า เดี๋ยวอาจารย์จะมีการมาพูดคุยอะไรกับพวกเราอีกอยู่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับเป็นบางกลุ่มมันยังไม่ใช่ทั้งหมด นะครับ โอเคถ้า ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมีไหมครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ครับ
พอดีว่า ผมลงกับ อาจารย์เทอมที่แล้วนะครับแต่ว่าติดไอนี่คืออาจารย์จะให้ลงกับคนในห้องนี้ไหมครับหรือว่าจะเป็นอีกเวลาหนึ่งครับ
โอ้ไม่ต้องครับไม่ต้องครับกลุ่มไอของเทอมที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จัดเวลาให้พิเศษครับผม ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเดี๋ยวจะมาปนกัน
อ๋อขอบคุณครับ
ครับอาจารย์กำลังออกแบบ
ได้ครับได้ครับ
เวลาให้พวกเราอยู่นะครับเดี๋ยวจะเช็ค cross check อีกทีนึงออกแบบเสร็จเดี๋ยวจะโยนถามเข้าไปในกลุ่มนั่นแหละว่าเฮ้ยพวกเราได้ไหมแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์ทัพทิมกำลังดีไซน์ตารางให้อยู่ นะครับ คงได้แจ้งพวกเราเร็วๆนี้ไม่เกินสัปดาห์หน้า นะครับแล้วก็จะได้นัด เข้ามาทำงานกัน นะครับเดี๋ยว cross check กันอีกทีนึงเนาะ ครับ มีท่านอื่นอีกไหมครับ
อาจารย์ครับ กลุ่มนี้อาจารย์จะแบ่งให้เองหรือว่ายังไงครับ
กลุ่มอ๋อโอเค จะแบ่งเองไหมแบ่งให้อาจารย์ดีไหมเอาที่ชอบที่ชอบตัวเองเลยไหม
กลุ่มละกี่คนครับอาจารย์
ตอนนี้มี 30 คนก็พอดีได้6กลุ่มนะกลุ่มละ5คน เอาไหมล่ะ มีกลุ่มหนึ่งอาจจะมี6คนก็ได้ไม่เป็นไร ให้พวกเราแบ่งเองไหมครับ ดีนะครับโอเคถ้างั้นอันนี้ก็ถ้างั้นเดี๋ยวฝากมีหัวหน้าห้องมีอะไรไหมห้องเรามีหัวหน้าไหม มีใครเป็นหัวหน้าห้องไหม สะบัดมือให้ดูหน่อย ถ้าไม่มีไม่เป็นไรไม่เสียเวลาตัวแทนใครคนหนึ่งเลยก็ได้นะครับอาจารย์ขอวันนี้เลยได้ไหมทำอะไรครับ ไฟล์เป็น Excel นะครับแล้วก็หย่อนลงในกลุ่ม LINE ก็ได้โอเคไหมครับ รายชื่อกลุ่มนะครับแบ่งให้เรียบร้อยเลยประมาณ5 ถึง 6 คนนะครับ ไม่เอา7หรือบางกลุ่มใครๆไม่รักเหลือ4คนก็ได้ นะครับแล้วแต่4คนก็เหนื่อยหน่อย5คนกำลังพอดีครับ เนาะ โอเคไหมครับอาจารย์ขอวันนี้ได้ไหมตอนบ่ายๆก็ได้หย่อนลงในกลุ่มไลน์ให้อาจารย์หน่อยนะครับพวกเราไปคุยกันเรียบร้อย รายชื่อ พวกเรามีรายชื่อไหมเอ่ย นี่บอก ไม่รู้ไม่แน่ใจไม่มีเดี๋ยวอาจารย์จะโหลดจาก ESS แล้วก็เดี๋ยวหย่อนลงไปใน ไลน์ให้แล้วกันเนาะเพื่อความ รวดเร็วพวกเราด้วย นะครับ โอเคถ้ายังไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็ ขอบคุณพวกเรามากครับเสียสละเวลาตอนพักเที่ยงมานะครับก็เดี๋ยวไปกินข้าวต่อก็ได้เนาะ
อาจารย์ครับ
ครับครับครับ
ไอจิรศักดิ์ยังไม่ได้เข้ากลุ่มทีมเลยครับ
เอา ดึงเพื่อนเข้าได้อยู่มั้ง จิรศักดิ์ เดี๋ยวนะ
ศิวกรด้วยครับอาจารย์
ส่ง request มาหรือยังครับ
ศิวกรขอไปแล้วครับอาจารย์
ออกไปแล้วไม่เข้าใจ
ขอเข้ากลุ่มไปแล้วครับ
อ๋อขอเข้าแล้วนะครับเอออาจารย์เหมือนกับกด accept ไปให้แล้วนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ศิวกรอ๋อเนี่ยครับศิวกรอาจารย์ตอบรับแล้ว โอเคโทษทีลืมเห็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ซีเรียสเดี๋ยวเพื่อนไปเล่าให้ฟังมีใครกดอัดไว้เนี่ยสักคนหนึ่งเนี่ยใช่ไหม ไม่รู้อาจารย์ไม่ได้อัดเด้ แต่อาจารย์ก็กดยกเลิกได้ เอ้าโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวอาจารย์มี เซ็น MOU นี้หน่อยนะครับตอนบ่ายโมงเนาะเดี๋ยวพวกเราก็ไป แบ่งกลุ่มกันรอนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะโหลดรายชื่อไว้แล้วก็เดี๋ยวโยนเข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับเดี๋ยวช่วง บ่ายๆยังไงแบ่งแล้วก็ส่งกลับมาให้อาจารย์หน่อยนะครับ โอเคถ้าไม่มีแล้วขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อาจารย์
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ